ก็ให้โยนะครับ ก็อยู่กับช่อง Champ.g ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Grow a Garden นะครับ อีกรอบนึง นี่เป็นไงทุกคนไม่ได้เล่นนานเลยนะ สภาพนี้เปลี่ยนไปเยอะจัดๆเลย โอ้โหแล้วนั่นอะไรวะน่ะ นี่ Candy Blossom เหรอ เฮ้ย เต็มต้นเลยทุกคน อะไรวะเนี่ย Candy Blossom เต็มต้นเลย โอ้โห นี่องุ่นยักษ์เหรอ โอ้โหองุ่นอันโคตรใหญ่เลย มีอะไรอีกเฮ้ย อ๋อ อันนี้โดนฟ้าผ่านะครับผมไปเล่นมา มันโดนฟ้าผ่าเว้ย ทุกคนว่าถ้าเก็บทั้งสวนจะได้เท่าไหร่ เนี่ย พวกฟ้าผ่านี่คูณ50เลยนะ นี่ดูมีกระบองเพชรโดนด้วยโอ้ย bamboo นี่เต็มเลย มาทุกคนเดี๋ยว วันนี้เราจะมาเก็บทั้งหมดกัน ทุกคนพร้อมยัง สาเอ้ยเอ้ยร้านขายนะ ร้านขายอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง เห็นอัปเดตเข้ามาใหม่มีอะไร เหมือนมี mushroom เข้ามาแฮะ เอ้ยทำไมมันราคาถูกอะอะไรวะ ผมจะทำการขายทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ก่อน เนี่ยทุกคนมันมีพลั่วใหม่เข้ามาด้วยเป็นพลั่วนะย้ายของได้ก็ดีเลย มาทุกคนได้เวลาเก็บแล้ว สามสองหนึ่งไป ขายจะได้เท่าไหร่ ลุงผมขอ100 ล้านป่ะ ได้เท่าไหร่ลุง ได้14 ล้าน ได้14 ล้าน จะบ้า จริงวะเนี่ย ฮะ14 ล้าน ลุงบ้าปะเนี่ย 14 ล้าน ถูกจังอะฮะอะไรของลุงเขาเนี่ย โอ้ อะไร Candy Blossom ราคาตกเหรอ อันนั้นมันสายฟ้านะเว้ย มันคูณ50ไม่ใช่เหรอ แล้วไข่อีเตอร์มันก็แพงอยู่อะประมาณ3,000อะไรแบบเนี้ย โอ้ เรามาทำ quest ใหม่กันดีกว่า เออ ปล่อยเรื่องนั้นไปคนนี้คือของใหม่เข้ามาครับทุกคน เป็นต้นไม้กินคนที่หัวขาด มัน bug นะอันนี้มัน bug มันบอกให้ผมอะเอา potato 0.5 กิโลให้มันได้เลย เดี๋ยวเอามาก่อน นี่ potato อ่ะ potato อันนี้เกิน 0.5 อ่ะแล้วเราก็เอาให้เขาไป อ๋อ นี่ไงเขากินแล้ว เรียบร้อย เกิดอะไรขึ้น อ๋อ นี่ไง เราได้ seed pack มาแล้ว อันนี้ไม่ <laughs> ถึงได้งงอยู่ตั้งนาน เปิดเลย ขอเบอร์รี่ ไหนดูซิ ลองเอามาปลูกดิ ปลูกตัวนี้ เดี๋ยวไปซื้อบัวรดน้ำก่อน เห็นเขาบอกว่ามันออกง่ายมากเลยนะ พวก seed pack น่ะ ได้เลย เดี๋ยวเราจะสุ่มเยอะๆเลย แต่อย่างแรกเราขอมาอันนี้ก่อน เนี่ยทุกคนอันเนี้ย Lightning เนี่ย อยากได้อ่ะ มีแต่พวกขาย อันนี้ซื้อบัวรดน้ำมาก่อน มา บัวรดน้ำ บัวรดน้ำ อยู่ไหนเอ่ย อ้าว บัวรดน้ำอยู่ไหนอ่ะ นี่ เอ้ย ไม่ใช่ บัวรดน้ำ บัวรดน้ำ ปะปะ เอ้ย เดี๋ยวบัวรดน้ำที่เราซื้อมาอยู่ไหนวะ เอ้ย เริ่มงงๆกับเกมหน่อยๆละ เกมแปลกๆ เกมแปลกๆ เอ้า แล้วบัวรดน้ำอ่ะ เจอแล้ว เมื่อกี้มันไปอยู่ไหนตั้งนานวะ หาไม่เจอจริงๆนะเมื่อกี้ ปะปะปะ เอามารดกัน ต้นอะไรวะเนี่ย จะ อุ้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย อ่ะ จะ เริ่มโตแล้ว มันจะแทงต้น candy blossom ไหมน่ะ เอาไป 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 เอาไปอีก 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 นี่เพียบเลยทีนี้ โตยัง โอเค โตแล้วทุกคน ต้นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไปดูดิ มันเป็นเมล็ดสี อันไหนวะ ไม่มีแฮะ ไม่เป็นไร เรามาทำ quest มันต่อ สตรอเบอรี่ 0.3 โอ้โห ไม่มี เรื่องมากจังวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะซื้อสตรอเบอรี่มา มาแล้ว สตรอเบอรี่ 0.3 คือเมื่อกี้มันอะไรเยอะไปไหนก็ไม่รู้ สตรอเบอรี่ 0.3 ใช่ไหม ได้ เออ อุ้ย นี่ไงเบอร์รี่ อ๋อ มันให้มาเป็นเบอร์รี่เลยเหรอ นี่ เฮ้ย เฮ้ย อย่างดี อย่างดี อย่างเท่ อย่างเท่ ส่วนสตรอเบอรี่นี่โตยัง โตแล้ว เดี๋ยวรอสตรอเบอรี่แป๊บหนึ่งทุกคน มาแล้ว ลูกสตรอเบอรี่ลูกแรกมาแล้ว ขอสัก 0.5 ไปเลย ได้ไหม เก็บซิ มันยังเก็บไม่ได้อีก เอาไปเลย โอเค ได้มาแล้ว สตรอเบอรี่ 0.5 เอาวนมา 0.37 ว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันให้ นายกินเลย ทำไมหัวมันขาดวะ เรียบร้อย เย้ ได้ seed pack มาแล้ว เปิดเลย มามามา อ้าวอะไรวะรอบนี้ได้แค่แคนเบอร์รี่อะไรเนี่ย โอ้ นี่ไงเบอร์รี่โอ้โหเราได้ต่ำสุดเลยทุกคน ไม่เป็นไรปลูกมาเหอะ เราปลูกไว้ข้างหลังบ้างดีกว่าตรงนี้ รดน้ำรดน้ำอุ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อพุ่งหญ้าพุ่งหญ้า เฮ้ยเดี๋ยวลองเช็คราคาแคนเบอร์รี่ไหม อันนี้ก็ลบทิ้งไปเลย อุ้ยร้าน restock ไหนดูซิมีอะไรบ้าง อยากให้ mushroom ขายอะ แคนเบอร์รี่ราคาเท่าไหร่ นี่ เชอร์รี่เชอร์รี่ดิ อ่ะ ได้กี่บาทลุงได้กี่บาท ได้460เอง โอ้โหโคตรถูกอะ แล้วแอปเปิ้ลเอ้ยแอปเปิ้ลลูกหนึ่งอะได้กี่บาทลุง แอปเปิ้ลอ่ะ ได้กี่บาท โอ้แอปเปิลถูกกว่าเฮ้ยแบบนี้ก็ทำธุรกิจได้แล้วว่ะ เหมือนเบอร์รี่จะดีกว่าแฮะ ปาเราไปทำ quest ของไอ้เจ้าตัวนี้ต่ออีกสัก quest หนึ่งก็ได้ ลุงรอบนี้ quest อะไร เก็บบลูเบอร์รี่สองโอ้ทำไมเอาแต่ของที่ผมไม่มีล่ะลุง แล้วก็ต้องมาขุดทิ้งอีกเพราะบลูเบอร์รี่มันกาก อันนี้บลูเบอร์รี่ อันนึงมาเรียบร้อย แล้วก็ปลูกตรงนี้เลย แล้วก็รดน้ำ อันนี้แบบนี้เลย อุ้ยพุ่งใหญ่ไปไหมล่ะ อ่ะ แบบนี้ ผมว่าออกมาใช้ได้ละ เหลืออันนี้ก่อนเหลือรอลูกเบอร์รี่ออกมา แต่ทุกคนเห็นว่ามันจะมี พวกองุ่นอะออกมาเว้ยแล้วองุ่นมันดูราคาต่ำๆยังไงไม่รู้อะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันเนี่ยไอ โอ้ยจะบ้าไอ candy blossom นี่ก็เหมือนกันเว้ย เฮ้ยได้มาละ ไอไม่ใช่นะมันเชอร์รี่ เก็บ candy blossom ก่อนเลยอี เก็บก็เก็บไม่ถึง เออ ทุกคนเห็นผมเห็นเขาบอกว่าถ้าสายฟ้าตกมันจะราคาดีแบบโคตรๆเลยนะ แต่ทำไมที่ผมเห็นมันแบบ ขายไปได้14 ล้านอะเมื่อ หลายวันที่แล้วมันขายที่ได้28 ล้านเนี่ย อ่ะแล้วมันไม่ออกผลสักทีรดน้ำแม่งเลย ออกผลยัง มันไม่ออกผลว่ะ คือตอนเนี้ย แพ็คแบบพรีเมียมก็น่าสนใจอยู่หน่อยๆมันมีโอกาส1%แฮะ ทำไมนี่ไม่บอกเปอร์เซ็นต์อ่ะ โอ้ มีโลตัสด้วย เดี๋ยวเรารอเชอร์เบอร์รี่ก่อนนี่ไงมาละ เบอร์รี่กี่กิโล เบอร์รี่ 0.8 เองโอ้เราต้องการอีกลูกนึง อ่ะ ให้มันกินไปก่อน งำงำงำอ่ะ เอาได้เลยเหรอ โอเคโอเคโอเค มา เปิดอีก ได้ โอ้ ไม่เอา ไม่เอา จัดมาอีก quest คือ ดอกไม้สีส้ม ไม่มี อ่ะ มีไหมที่ร้านค้า โอ้โห ที่ร้านค้าไม่ขาย 14 Robux เอง เอาดีไหม โอ้ อะไรวะ ทำไมไม่ขาย เออ ประมาณนี้นะทุกคน นี่นี่นี่ เดี๋ยวผมอะพามาดูสวนอีกรอบหนึ่งครับ ตรงนี้จะเป็นต้นแอปเปิลนะ แล้วก็ต้นแก้วมังกร ไม่รู้ว่าเอามารวมๆกันทำไม อันนี้เก็บก่อนเลย นี่ทุกคน ส่วนตัวนี้จะเป็นพวกฝูงกระบองเพชรมากมายนะครับ ที่ปลูกได้ไงไม่รู้บนดินนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวเต็มไปหมดเลย แต่มีแต่มะพร้าวลูกเล็กๆเนาะ อันนี้เจ้าถิ่น เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เจ้าถิ่น เออ ส่วนตัวนี้เป็นต้น candy blossom กับเชอร์รี่ที่เพิ่งได้มาใหม่ ส่วนนี้ไม่เกี่ยวครับทุกคน ไปแกไป นี่ สวยไหมทุกคน เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มหลังไมค์ทำ quest เยอะๆ เดี๋ยวเอามาเปิดทีเดียวให้ดูเลย โอเคนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับ Champ.g นะครับ คลิปนี้ผมขอไปก่อนนะครับโอ้ย ไปกับไอ้องุ่นอันนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ